คำว่าการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะมีไอเดียที่ไม่เหมือนกัน และหลายท่านเนี่ยก็มีคำถามมากมายมาที่หลังไมค์นะครับว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และก็ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญบ้างทำไมการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่กว้างจังเลย และไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มเรียนรู้จากจุดไหนไปก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยท่านก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเงินเนี่ยมันมันค่อนข้างกว้าง แล้วมันก็ไปได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ หรือบางคนก็อาจจะติดกับดักที่ว่าอยากจะรวยเร็วอะไรเงี้ยฮะซึ่งทำให้แบบเขาก็โดนเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรืออย่างนี้หลอกลวงบ้าง ท่านก็เลยว่าไม่ดีดีกว่า ถ้าอย่างนั้นท่านมาลองแนะนำในวิธีที่ท่านคิดว่าเนี่ยถ้าทำตาม สิบ ข้อนี้ได้และค่อยๆต่อยอดไป น่าจะเป็นพื้นฐานหรือว่า Personal Finance หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ดีนั่นเองนะครับ เพราะนั้นมาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง จดบันทึกรายรับรายจ่ายครับ พูดกันอีกแล้วย้ำกันอีกแล้วนะครับ ก็ทุกคนทุกที่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้จะสังเกตเห็นได้ว่าทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าให้จดบันทึกรายรับรายจ่ายจดบันทึกรายรับรายจ่าย ถามว่าทำไมทุกคนถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่ามันสำคัญจริงๆครับ เราไม่สามารถจะเริ่มต้นไปไหนมาไหนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ตรงไหน เพราะนั้นแล้วการจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ จะเป็นการช่วยติดตามว่าเรามีรายจ่ายมากไปไหม มากน้อยแค่ไหน เกินจำเป็น ไม่เกินจำเป็น ใช้จ่ายไปกับเรื่องที่ควรใช้หรือไม่ควรใช้อย่างไร เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าเราควรจะตัดลดหรือเพิ่มตรงจุดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เพื่อนๆทุกคนต้องโฟกัสเลยก็คือต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ข้อที่สอง เตรียมบัญชีไว้หลายๆบัญชีครับ อันนี้แล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าในมุมของท่านเนี่ยท่านมองว่าการมีบัญชีธนาคารหลายที่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เปิดยาก แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันรวมอยู่ในมือถืออันเดียว แต่บางครั้งเนี่ยสมมุติถ้าเรามีเงินก้อนนึงก้อนใหญ่ๆเลย แล้วเราไปไว้ที่บัญชีหนึ่งแล้วบัญชีเนี้ยทำทุกอย่างเลย บางครั้งการที่เห็นเงินก้อนใหญ่มากๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดกิเลสเนาะ เราก็อยากจะซื้อของหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะครับท่านแนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดบัญชีหลายๆที่นะครับ แล้วก็เราแบ่งวัตถุประสงค์ให้แต่ละบัญชี เพื่อที่จะให้เงินของเราอ่ะมันถูกกระจายเป็นก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆไปหลายๆที่ เพื่อที่จะทำให้เราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเงินเป็นก้อนใหญ่ก้อนนึงแล้วเราอยากจะใช้จ่ายมันจังเลย ก็คือเป็นการให้วัตถุประสงค์กับเงินก้อนนั้นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสามารถ manage ได้ท่านแนะนำว่าให้มีบัญชีหลายๆที่เพื่อหลายๆจุดประสงค์ครับ ข้อที่สาม ลงทุนกับตัวเองก่อนครับ คำว่าลงทุนกับตัวเองก่อนเนี่ยมันก็มีความหมายที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา หรือที่เขาเรียกกันว่า pay yourself first นั่นเอง ซึ่งการ pay yourself first เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ เรามาพูดกันตรงๆดีกว่าว่าหลายท่านในที่นี้เคยมีความคิดนะครับว่าฉันได้เงินมาก้อนหนึ่ง ฉันจะใช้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 ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ ฉันถึงจะเอาไปเก็บ ฉันถึงจะเอาไปออมนะครับ หรือว่าฉันถึงจะเอาไปพัฒนาตัวเองต่อยอด ไปจ่ายให้กับการศึกษาไปซื้อหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งมาเพื่อพัฒนาตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่เหลือนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่เคยได้พัฒนาไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ pay yourself first ก็คือเราได้เงินก้อนหนึ่งมา เรานำเงินก้อนหนึ่งไปออมก่อนเลย เรานำเงินบางส่วนไปลงทุนก่อนเลย หรือเรานำเงินบางส่วนไปซื้อหนังสือมาเพื่อพัฒนาตัวเอง หรืออะไรแบบนี้เป็นต้น เราจำเป็นจะต้องลงทุนกับตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นส่วนที่เหลือถึงนำมากินมาใช้มาช้อปปิ้งนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ สาม ที่ท่านแนะนำก็คือให้เริ่มมีทัศนคติของการ pay yourself first นั่นเองครับ ข้อที่ สี่ ตั้ง budget ครับผม การตั้ง budget เนี่ยครับ ฉันใดก็ฉันนั้นเนอะ จุดประสงค์มันก็เป็นจุดประสงค์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายและตรงไปตรงมา ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรามีรายรับ และเรามีรายจ่ายที่น้อยกว่ารายรับนั่นเอง ก็คือเพื่อให้เราไม่ติดลบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามนะครับที่รู้ว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ เราจะต้อง pay yourself first เท่าไหร่ในข้อที่ สาม เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตั้ง budget นะครับว่าเราจะใช้ในเดือนเดือนนี้ หรือในช่วงเวลานี้ไม่เกินกี่บาทกี่สตางค์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่ามันอาจจะขาดเกินหรือไม่ตรงกับ budget ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นไปได้เนี่ยเป้าประสงค์ของเราก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ไม่เกินรายรับของเรานั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนควรจะรู้นะครับว่าตัวเองมีรายจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ อย่าลืมตั้ง budget กันนะครับ ข้อที่ ห้า ก่อนเริ่มที่เราจะลงทุนหรืออะไรก็ตามนะครับ สิ่งนี้ที่คือสิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยครับ นั่นก็คือการเก็บเงินก้อนแรกสำหรับเป็นเรื่องเหตุฉุกเฉินหรือ emergency cash นั่นเองครับผม ซึ่ง emergency cash เนี่ยเราเคยมีสอนกันไปแล้วเนอะในหลายคลิปนะครับ แต่ว่าถ้าท่านพูดคร่าวๆให้ฟังก็คือว่าเราควรจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งที่ไปไว้ในที่ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถหยิบจับได้ตลอดเวลา อย่างเช่นอาจจะเป็น เอ ที เอ็ม หรืออาจจะเป็นบัญชีดิจิตอลต่างๆที่กดออกมาได้เลยทันที โดยที่เราควรจะมีไม่น้อยกว่า หก เท่าของรายจ่ายของเราครับผม อย่างเช่นว่าสมมุติมีเพื่อนๆคนนึงเนี่ยมีรายจ่ายต่อเดือน สองหมื่น บาท เอา หก คูณ สองหมื่น ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเขาควรจะเก็บเงินก้อนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก้อนแรกเนี่ยไปไว้ในที่ที่เขาสามารถเอื้อมหยิบได้ตลอดเวลาเพื่อเหตุผลทางด้าน Emergency หรือว่าฉุกเฉินนั่นเองครับ ในกรณีที่ว่าอาจจะมีเงินต้องเหตุต้องใช้เงินก้อนเจ็บป่วยหรือว่า รถเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ทำให้เราไม่สะดุดกับการใช้ชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วก้อนแรกที่เราเงินควรจะเก็บได้ก็คือก้อนของ Emergency Cash ครับผม ข้อที่ หก ถ้าจะจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเนี่ยแนะนำว่าจ่ายหนี้ก่อนเลยครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆหลายท่านเนี่ยอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารเนอะว่าการลงทุนเนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนที่สูงบางครั้งก็สูงมากๆ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นไปตามปกติอาจจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าหนี้สินนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดดอกเบี้ยที่ต่ำหน่อยอย่างเช่นหนี้บ้านก็อาจจะมีตั้งแต่ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไป หรือถ้าเกิดหนี้บัตรเครดิตเนี่ยอาจจะสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแล้วแต่บัตรเลยก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแทนที่เราจะไปเสี่ยงทำผลตอบแทน ซึ่งเราอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เนี่ยในแง่ของการลงทุน สิ่งแรกที่เราควรจะทำคือจ่ายหนี้ก่อนเลยครับ เพราะว่าหนี้เป็นสิ่งที่เราจ่ายปุ๊บดอกเบี้ยเราลดแน่ๆ เราได้ผลเห็นๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ หก อย่างแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนมีหนี้ ให้จ่ายหนี้ก่อนเลยครับ ข้อที่เจ็ด ยุคนี้สมัยนี้นะครับไม่ควรมีรายได้ทางเดียวเนาะเพราะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็สังเกตได้แล้วว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะต้องตกงานไปเลยก็มีหรือบางคนก็โดนเจ้านายขอลดรายได้ก็มีหรือว่าบางคนเปิดธุรกิจแล้วก็ไม่มีรายได้เลยก็มีเพราะฉะนั้นแล้วนะครับข้อที่เจ็ดถ้าเป็นไปได้ให้โฟกัสในการสร้างรายได้หลายทางครับผมเพราะว่ารายได้หลายทางเนี่ยจะนำมาซึ่งหนึ่งรายได้ที่มากขึ้นอันนี้แน่นอนนะครับสองคือความเสถียรครับผมความเสถียรก็คือว่าสมมติถ้าเกิดเราทำมีรายได้สัก สองสาม ทางถ้าเกิดมันหายไปทางหนึ่งอย่างน้อยเรายังเหลืออีกสองทางช่วยมาเยียวยาหรือจุนเจือชีวิตเรานั่นเองเพราะนั้นแล้วนะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับรายได้ทางเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆอีกต่อไปแล้วให้โฟกัสการมีรายได้หลายทางเป็นทางเลือกที่ดีนะครับข้อที่แปด ลงทุนอย่างชาญฉลาดครับผม การลงทุนเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดกันปากเปียกปากแฉะแค่ไหนนะครับแต่ว่ามนุษย์เนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอารมณ์เนาะความโลภมันก็ย่อมจะครอบงำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกยุคทุกสมัยก็จะมีเรื่องของการหลอกลวงหรือมีเรื่องของการที่แบบไปลงทุนโดยไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนนะครับท่านแนะนำว่าให้ลงทุนอย่างชาญฉลาดให้เราเลือกในสิ่งที่เราสนใจอย่างเช่นสมมุติถ้าเราสนใจเรื่องของหุ้นให้เราโฟกัสที่หุ้นอย่างเดียวก่อนเลยแล้วศึกษาให้ลึกให้ชัดเจนนะครับก่อนการลงทุนหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวจริงๆให้เราไปศึกษาเครื่องมือทางการลงทุนต่างๆอย่างเช่นกองทุนที่มีผู้จัดการกองทุนดูแลให้ศึกษาและเลือกลงทุนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าลงทุนด้วยหูแต่ให้ลงทุนด้วยสมองนะครับอย่าไปฟังเพื่อนหรือฟังคนนู้นฟังคนนี้มาแล้วเลือกลงทุนให้เราลงทุนอย่างชาญฉลาดโดยการที่ว่าเราศึกษามันในระดับที่เรารู้สึกว่าเราพอที่จะรู้จักมันและควบคุมความเสี่ยงได้แล้วค่อยเริ่มลงทุนนะครับ ข้อที่เก้าเป็นสิ่งที่ดีแต่หลายคนค่อนข้างที่จะละเลยนั่นก็คือเรียนรู้การใช้เครื่องมือทางการเงินในตัวช่วยต่างๆครับเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยต่างๆเนี่ยโดยมากเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรนะฮะในในมุมมองของท่านเนาะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเวลาที่เราคุยเรื่องการเงินเนี่ยทุกคนก็จะโฟกัสแต่ว่าการสร้างรายได้อ่ะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนเยอะๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นโดยลืมว่าหลายสินค้าทางการเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะดีกับเราในระยะยาวหรืออาจจะไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่ชัดเจนแบบบวกเป็นตัวเลขแต่ว่ามีในเรื่องของการป้องกันภัยทำให้เราอะละเลยที่จะมองมันเพราะเรามัวแต่จะบุกโดยที่ลืมวางแผนรอบด้านให้ดีนะครับในที่นี้ทำหมายถึงอะไรบ้างอย่างเช่น เรื่องของการวางแผนเกษียณจากการใช้ประกันสังคมจากการใช้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถ้าเราลง สามเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็ให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกแต่คุณเอาออกมาไม่ได้นะเพราะคุณต้องไปเอาออกตอนอายุ ห้าสิบห้า นั่นเองนั่นก็เลยทำให้เพื่อนๆหลายคนรู้สึกว่ามันไกลจังเลยแล้วก็เลือกที่จะไม่ใช้มันและแน่นอนนะครับสิ่งที่ถูกละเลยเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นก็คือเรื่องของประกันนั่นเองครับประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเมื่อภัยมา ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะจ่ายเงินเพียงเล็กน้อย แต่ได้ความคุ้มครองเป็นจำนวนมาก ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับมันอาจจะง่ายกว่าการที่เพื่อนๆหาเงินทั้งก้อน เพื่อไปรักษาตัวเองนะครับ ยอมจ่ายเงินแค่บางส่วน ซื้อประกันนั่นน่าจะเป็นทางที่ฉลาดกว่าท่านแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆศึกษาในสิ่งที่ควรจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันประกันสังคม หรือแม้กระทั่งเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และกระจายเงินของเพื่อนๆให้ดี อย่าไปโฟกัสเอาเงินทั้งก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปลงในสิ่งที่เพื่อนๆสนใจและคิดว่าดีนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าตรงนั้นต่อให้มันไปได้ดีจริงๆ แต่ถ้าเรื่องอื่นเกิดปัญหาอย่างเช่น เราเกิดเจ็บป่วย หรืออะไรงี้เกิดขึ้น มันอาจจะทำให้แผนที่เราวางไว้ทั้งหมดพังทลายไปเลยก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาให้รอบด้านและลงทุนกระจายไปทั้งหมดครับ ข้อที่สิบ ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านพูดมาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านมองว่าดีนะครับ ในการที่จะเริ่มวางแผนการเงินส่วนบุคคลก็คือเพื่อทำให้คุณหรือตัวคุณเท่านั้นบรรลุวัตถุประสงค์ ข้อที่สิบเนี่ยเป็นข้อที่ท่านอยากจะเน้นย้ำมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆทุกคนดีขึ้นพัฒนาไปเก่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือการที่มีแรงบันดาลใจและทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ การเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของถ้าท่านเปรียบเทียบนะสำหรับท่านมันคือการวิ่งมาราธอน มันไม่ใช่การวิ่งสปรินต์นะที่แบบวิ่งปุ๊บหนึ่งเสร็จถึงมันถึงเส้นชัยแล้ว มันเป็นการวิ่งมาราธอนวิ่งเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับกำลังใจหรือการทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ การศึกษาเราจะต้องศึกษาอย่างต่อเนื่อง เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น เทคโนโลยีทางการเงินใหม่ๆก็เกิดขึ้นตามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะพัฒนาต่อยอดตัวเองไปได้เรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนที่หมั่นศึกษาและให้ความสนใจกับเรื่องนี้จริงๆนะครับ หลังจากนั้นการที่คุณทำทั้งหมด สิบ ข้อเป็นแค่เรื่องพื้นฐาน มันก็จะกลายเป็นมือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพถัดๆไปเรื่อยๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับข้อที่สิบ อยากให้เพื่อนๆมีแรงบันดาลใจและทำมันอย่างต่อเนื่อง ศึกษาอย่างต่อเนื่อง ความรู้เป็นทรัพย์สมบัติอันหนึ่งที่เด็กคนหนึ่งจะไม่มีวันใช้หมดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดเริ่มต้น สิบ ข้อที่ท่านนำมาแนะนำเพื่อนๆคนไหนทำข้อไหนได้บ้าง หรือว่าทำได้ทุกข้อเลย อันนี้ท่านก็ขอยินดีด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับ ศึกษานำไปทำปรับปรุงและสอนคนรอบตัวนะครับ อยากให้ทุกคนมีการเงินที่แข็งแรงกันนะครับ ประเทศเราจะได้พัฒนาไปข้างหน้า แล้วคนจนในประเทศเราจะได้น้อยลงดูแลตัวเองก็ได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราและขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกมากๆนะครับกับการลงทุนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.